ที่นี่ที่สวนอีเดนนะครับ
Someone's up there laughing.
เราจะพาไป
ดูปลานิล <laughs> บ่อปลานิล
If anyone is even
บ่อมรกต ไอ้หมูไปไหนอ่ะ
up there at all.
อัสน้องอัสไปไหนน้องอัส
And I want
เป็นไร่องุ่น
a life where I'm happy,
ไร่องุ่นอยู่ข้างบน
ไร่องุ่นที่เขาเอาไป ทำไวน์น่ะเหรอ
nothing too crazy,
หรือว่าองุ่นกินได้
องุ่นที่เขาเอาไปทำลูกเกด
just a little less
อ๋อ <laughs> องุ่นที่เขาเอาไปทำลูกเกด
เออ
anxiety.
อืม
สรุปสรุปแล้วลูกเกดนี่เป็นลูกเกดหรือเป็นองุ่น
Grown-ups, yeah, they
เป็นองุ่นก็ไง
เป็นองุ่น
warn me,
เป็นองุ่น ที่ทำมาจากลูกเกด
but I don't think anyone saw
เอ้ยไม่ใช่เป็นลูกเกดที่ทำมาจากองุ่น
<laughs>
coming.
นี่
สวยนะเว้ยนี่
ดอกสวยสวย
ดอกอันนี้ดอกดอกอะไรอ่ะ
นี่ดอกอะไร ไฮเรนเยียหรือเปล่า
Everyone's fighting to be,
เออไฮเรนเยียไฮเรนเยีย
คนละพันธุ์เหรอ
ไฮเรน เลีย
just to
ไฮเรเลียนี่มันมีหลายพันธุ์เลยอ่ะ
ไฮเรนเลีย
Can't you see?
มีหลายพันธุ์
เออมันมีสีม่วงเนี่ยอ่ะ
Nobody hears till you bleed, till you bleed, till you're screaming. One day we'll read about us, and I pray that the fight is enough.
ใช่แล้วมั้ง ที่นี่ไม่ไม่ได้ปลูกดอกมะลินะ
ที่นี่ที่
I bet
ที่นี่สวนสวนอีเดน
สวนอีเดน
someone's up there
สวนอีเดน
ที่ว่าเอ่ออาดัมกับอีฟ
crying.
เออได้พระเอกกับนางเอกชื่ออดัมกับอีฟ
If
อ่า
เออพี่
anyone is even
พี่ก็ลืมไปว่าพระเอกกับนางเอกชื่ออะไรวะสวนอีเดน
อาดัมกับอีฟ
up there at all.
อ่า
ไปดูองุ่นข้างข้างล่างไหมพาพาพาไปดูองุ่นข้างล่าง
ต้องเข้าทางนี้
And I want
ห้าสิบบาท
my kid to grow up happy.
มาเรารีวิวให้มัน
I don't know if that's crazy, but we're gonna try.
เขามีเปลี่ยนชุดถ่ายรูปด้วยเหรอ มีเปลี่ยนชุดถ่ายรูปด้วย
And all of the kids, yeah, they're trying to tell us that maybe we all should be trying to listen, listen. Everyone's fighting to be, just to be. Can't you see it? But nobody hears till you bleed, till you bleed, till you're screaming.
เฮ้ยองุ่นลูกใหญ่
And one day we'll read about us, and I pray that the fight is enough.
เข้าเข้าห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทใช่ไหม ค่าเข้าห้าสิบบาทดิ
เออใส่นี่บอก
ใส่
ดูจานก่อนอันนี้สอง
เออ มีไหมมีมีห้าบาทห้าสิบบาทไหมอันนี้นี่เปิดดูนี่
อันนี้สองคนละ
ไม่มีห้า
เปิดดูนี่
ไม่มีไปห้า
มีมีมี
มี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 เกิน
I hope
เออฝั่งนั้นไม่ใช่มาฝั่งนั้นไม่ใช่
if
เดี๋ยวเจอความลับนะอันนี้นี่มีมีสิบบาทมี
that you're gonna
เดี๋ยวไปเอาเงินมงคลพี่ไปใส่กล่อง
เงินมงคล ไม่ใช่เงินพี่นะเป็นเงินมงคลของมงคล
<laughs> ไม่ใช่ ใช่ใช่เงินมงคล
โอเคไป อันนี้กระเป๋าผมอ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
อ้าวผิดผิดอ่ะไม่ใช่ละไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละอ้าวเออไม่คืนละ
ไปเราไปดูโซนองุ่นกัน
ถ้าเป็นถ้าเป็นบินเก็บสตางค์นี่คืนเหรอ
สวย สวยไหม สวยไหมสวย
สวยสวย ได้อยู่ได้อยู่
อ่าเอาแบบอ่าน หนึ่งสอง
ไปดูไฮแลนเดีย
ไหนโอ้ย มันละมันหลายพันนะไฮเดรนเยีย
ไฮแลนเดีย
มันมีสีขาวสีม่วง
ขาว
อันนี้สีขาวอ่ะ
สีขาว ดูสิลงลงมาทั้งนี้ ใช่
มันสวยนะดอกเนี้ย
ยัง ยังพูดดอกนี้สวย มองไปตรงนั้น
สีม่วงสีแดงก็สวย
สวย อืมสวย ตรงนี้ลงมาตรงนี้
มัวแต่ เมื่อมัวแต่ดูดอกไฮเดรนเยียเดี๋ยวก็ร่วงบอก
ดอก
ตอนนี้ก็สวย
นี่องุ่น The grape
Red is raisin
it's okay องุ่น
It's okay <laughs> It's a It's a องุ่น
โอเคองุ่น this is องุ่น
นี่เป็น
สุกแล้วเหรอ
สุกแล้ว
ห้ามเด็ด
black grape
ห้ามเด็ดแต่ว่ากินทั้งต้นได้
<laughs> ห้ามเด็ด
เดี๋ยวหน่อย
กินอย่างนี้ได้ไหม
เออเอออย่างนี้ได้เออถึงตรงนี้ได้
ไม่เด็ดได้ไหม
<laughs> เขาไม่ให้เด็ด
เราคือเราไม่ให้เด็ดไม่ได้เด็ดไง
ไม่ได้เด็ดไงก็กินกินเหมือนต้น
เออ เอางั้นเลย
อันนี้เป็นองุ่น เป็น blue blue grape อันนี้เป็น red red grape
โอ้อันนี้เป็น พอยังมันยังไม่โตเนาะ ยังไม่สุก
อันนี้จะเป็นพันธุ์ ไข่ปลา
ปลาปลาคาเวียร์ด้วยเนาะ
ไม่ใช่องุ่นใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวทำไมลูกนั้นมันใหญ่กว่าเขาอ่ะ
ไหนอ่ะ
นู่นอ่ะ
ผมว่ามุดมุดไป
ลูก
ไม่เป็นของปลอม
ตรงนั้นแหละ ใช่
อ้าว <laughs> ฮะ
ผมว่าเราเรามุดไปดูตรงนั้นแหละ
เหรอ
มันมันไม่ให้เข้าละ
อ๋อมันให้เขาที่เดียวเนี่ย
เออ
เมื่อก่อนไม่เข้าทุกๆร่อง
ให้เข้าร่อง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขาเข้าร่องเดียว
ร่องที่มันสุกแล้วอ่ะ
ไม่ซ้ำส่วนเขาบอก
เข้ามาเลย นี่ นี่เข้ามาเลย เข้ามาดูเลย
โอ้ย แบบนี้คนสูงก็
โอ้ย
เกมเลยงานนี้ เป็นคนแก่ลงไปนะทันตา
หยุดหยุดหน้าเลยหลาเลย
อยู่อยู่บ้านเด้อเออนี่ยังบักเล็บเล็บแมววะ
บอกเลย มอแมนมอแมนอยู่บ้านเอิญบักเอ่อ
ว่ายัง
บักเอียงวะ <laughs> มันมีเหมือนเหมือนองุ่นอ่ะ
หืม
บัก บักอีโก้ยบักอีโก้ย
กับเวลา เวลามันสุก
เออสุกดำๆอ่ะ
ที่ เออเออ
บักอีโก้ยบักอีโก้ย
เออแมนแมนแต่ว่ามันออกคันคันคันเนี่ย
มันคันนะเออมันคันคอ
มันคัน
บักอีโก้ย
คันข้อ
บักอีโก้ยมันก็เป็นพืชตระกูลเดียวกับนี่แหละ
อืม
ใบมันเหมือนเลยนะ
แมนแมน
แต่มันกินไม่ได้
แมนโอ้โห
ทำไมเขาไม่เปลี่ยนวะหรือไม่โชว์
แต่คนกินก็มีนะ
นี่
ห้ามเด็ด
จะเป็นเรซินเลยเนี่ย
ใช่ไหมเป็นเรซินแล้วเนี่ยเป็นเฮซินแล้วเนี่ยเนี่ยเหี่ยวเหี่ยวเหมือนไข่หำนู่น
<laughs> จะเป็นเลสเซน เออ เออหำไผ่วะ <laughs> เนี่ยเขาไม่ให้เด็ดเราก็จะกินทั้ง
เออ
ยวง
เราก็จะกินทั้ง
แต่ดูหน้าตาตอนนี้มันไม่น่ากินหรอก เพราะว่ามันยังไม่ได้ล้าง
สารพิษ
เออ
โอ้
ว้าว
ว้าว โอ้ว้าว my god โอ้ พี่พี่
โอ้ว้าวเดี๋ยวนั้นนะ
อืม
ชุดนี้นี่โอ้ว้าวเลย
โอ้ว้าว องุ่นเลยนี่
องุ่นล้วนๆ
พี่พี่พี่ พี่ เบิ่งสกอนเบิ่งสกอน
เอาสิรุดตุบ <laughs> อ่ามันเลยไม่เลยเล็ดนะ
ลุดตุบมาเนี่ย
ผมไม่ได้เด็ด <laughs> มันล่วง
อืม สั่งพอกูเสียเงินมาหาสิบบาท
<laughs> เสียหนักกว่าเดิม
เออบ่ให้กูกินจักเม็ดว่ะ
กะเพรา
เรา
เฮ้ยมีมะเขือเทศด้วย
ไหน
มะเขือเทศ
ก็พนมมือไหว้พี่
เออ
อืมมะเขือเทศแล้ว
เอาเงินมาใส่กันเทศป่ะล่ะ <laughs> เอาเงินมาใส่กันเทศแล้วนะฮะมะเขือเริ่มเทศแล้ว
ถ่ายไปถ่ายตรงมะเขือ สีงามนะ
เออ มีไก่นะฮะ เอาเอาไก่ใส่กระเป๋าไปทำไม
ไก่เป็นหมุน
ไก่หมด
ไข่หมุน
ไปเราจะไป ถวายกันเทศซะหน่อย
มี
ไป ไปเข้าไป
ประเทศ
อ้าว
ให้
คุกเข่ากะถวายกันเทศ
ให้เดวิดดูให้เดวิดมาดูงานดิ
มะเขือเทศแล้ว <laughs> เออเนี่ย ให้เดวิดมาดูงาน <laughs> สวนไปถึงไหนแล้วสวนเราอ่ะ
เดวิดมาดูนะ
เออตายโหงโก้งโค้งหมดแล้ว
<laughs> แล้วปุ๋ยที่หมักใช้ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้นะ
โอ้อันนั้นยูเรียล้วนๆอ่ะเค็มปีอ่ะเอาไปใส่อย่างนั้นตายหมดอ่ะ
ตายหมด
ของมันต้องเอาไปผสมดินผสมอะไรอย่างก่อน
โทเมโต้
ใจเอาปุ๋ยหมักล้วนๆไปใส่ตายกะ
โอ้
โทเมโต้
คนปลูกตั้งแต่เด็กสวยงามอ่ะ
ถ้าปลูกได้อย่างนี้แล้วไปออกเบรกฟาสต์นี่จะไม่
เนาะ สวยงามอ่ะ
เออ
ว่าเลย
เออ
มันเป็นอะไรที่แบบ
ครับ
เบิร์กอ้าวที่นี่เขาปลูกผ้าได้เหรอ
มันปลูกผ้าด้วย
<laughs> ที่นี่เขาปลูกผ้าเลยนะฮะ
ก็ขายผ้ามือสองอยู่
<laughs>
ครับ
จากเราชม
เรื่องของ
ไร่อีเดนแล้วเราก็ไปชมไร่ผ้านะครับ
ไร่องุ่น
ของของพี่แอด
อันนี้วิวกว้างๆ
ของพี่แอด แอดหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว สวนผักเขาเรียกอะไรออร์แกนิกเหรอ
ผักออร์แกนิก
แต่มันชื่อผักมันชื่อผักอะไรอาร์ต
ไหน
เนี่ยผักอันเนี้ย
ถ้าโคเย็นรู้จักนี้จะ
เอออยู่ครัวเย็นไม่รู้ผักตายแล้วไล่ออกเถอะว่ะ
ตบลง ไล่ออกเลย
ชื่ออะไรรู้จำไม่ได้ละ
นั่น โอ้ย
<laughs> สาระแหนะ
อยู่
ไม่ใช่
โคเย็นอะไรก็ไม่รู้จักผักสลัด
<laughs>
อันนี้
ผักอะไรไซโยเต้เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ผักกาดแก้วเหรอถ้าพี่เรียก
ไม่ใช่
กาดแก้วกับผัก
กาดหอม
ผักกาดหอมอันนี้ผักกาดหอม ผักสลัดนะเหรอ
ผักสลัด นี่ก็ผักสลัด
สลัดสลัดม่วง
อันนี้สลัดแบบสลัดกินดิบๆผักสลัดกินดิบๆแซ่บ
สลัด
กินดิบๆแซ่บ
เออ น่าอร่อยอ่ะเห็นแล้วอยากกินเลยอ่ะ
เราจะ
เมี่ยงปลาทูหน่อยเนาะ
เราจะน่า เอาเอาห่อห่ออะไรมายองเนสมาด้วยเนาะ
อืม ห่อปลาทูมาด้วยปะห่อเมี่ยงปลาทูมาด้วย
เอาเมี่ยงปลาทูมาด้วย
<laughs> ขนมจีน <laughs> เออมายองเนสไก่ขนมปังอันนั้นนะก้อนๆนะเนาะ
เออขนมปังเป็นไอเป็นบักเก็ต
ใช่ สลัด
นี่นี่โท นี่เลโท
นี่ทีงี้
นี่เนี่ย search ตอนนี้ search แล้วครับ
ทีงี้ทำเป็นมันรู้จัก
search แล้ว
ไอคี
<laughs> ตอนนี้ search ใน Google แล้วครับครัวเย็น
ไม่รู้จัก ไม่ไม่รู้ ไม่รู้ก็ได้จำไม่ได้ละ
อันนี้สนามฟุตบอล
อันนี้อันนี้สนามฟุตบอล เออ
โอ้สนามอันนี้สนามฟุตบอลช้างด้วยนะ
เออ
ของช้างสนับสนุน ที่ สโมสร บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอุ้ยไม่ใช่
ไปไกลละ สโมสรคริส เอฟ ซี
คริสเอฟซี
คริส เอฟ ซี นั่นไงป้ายมันจะมีนู่นป้าย
ใช่เพราะว่า นักฟุตบอลอันนี้ไอ้อะไรนะอ่าอานนท์อมรเลิกศักดิ์เขาก็อยู่นี่ไงใช่
อืม เหรอ อันนี้จริงหรือเล่นเนี่ย
จริงจริง
เหรอ
อานนท์อมรเลิกศักดิ์นี่เป็น เป็นอ่า academy ของบุรีรัมย์นะแต่ว่าตอนนี้ไปอยู่ แบงคอกแล้ว
ชีวิตนักฟุตบอลก็เหมือนดาราเนาะย้ายค่ายไปเลย
จนติดจนตอนนี้ก็ติดติดทีมชาติแล้ว อานนท์อมรเลิกศักดิ์
อ๋อเขาปลูกอย่างนี้เหรอ
เนี่ย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ก็ปลูกนี้เออใช่
ออร์แกนิกมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
เนี่ยออร์แกนิก
อันนี้ต้นอ่อนมัน
อ๋อ
จะมีน้ำมีน้ำไหลผ่าน
เอ๊ะไม่ต้องไม่ต้องใช้ดินเลยใช้
เหรอ เหรอ
ฟองน้ำใช่
ฟองน้ำเลยนะ
ฟองน้ำที่เฮ้าล่างจานนี่นะอืม
อืม เออพอดีเลยสจวตบ่มีฟองน้ำ
<laughs> เอาจากนี่ป่ะ
อืม สวยสวยสวย
อืม
เดินเดินไปดูไปดูกรรมวิธีเขาที่เขาเตรียมไว้สิ ฟองน้ำล้วนๆเลยเนี่ย
นั่นนี่
อ๋อ
ฟองน้ำ
แต่เขาก็ใส่ปุ๋ยตากระต่ายอ๋อ
วิน่าจะหยอดไปเทื่อเทื่อละเม็ดเทื่อละเม็ดอืม
เหรอ
ปุ๋ยใส่นู่นหรือเปล่าใส่องุ่นหรือเปล่า
ใช่
อ๋อนี่มีน้ำเวียนไปนี่จากนี่ดูดน้ำเวียนไป
ก็เอาปุ๋ยใส่นี่หรือเปล่า ปุ๋ยน้ำอ่ะแล้วนี่กินได้ไหมอ่ะ
บ่า
<laughs>
นี่เนี่ยมาเบิ่งข้าวโพด นี่ผัดกะเพรากะเพรา
โอ้ ผัดเผ็ดงูสิงเลย
เฮ้ย
โอ้กะเพรากะเพรากะเพราแดง
นี่
เออ
กะเพราเนี่ยแซ่บดีเนาะ
เออ เนี่ยแหละแบบจี๊ดจ๊าดมากเลยอ่ะ
เออผัดเผ็ดงูเห่าเนี่ยยอดเลย
กะเพราแดง กะเพราในตำนาน
นี่ ข้าวโพดข้าวโพด โอ้ยอย่างงามเลย
หมอย <laughs> หมอย
หมอยหมอยหมอย ตอนเป็นเด็กมักมาเล่นยังสิ <laughs> เอามาเล่นเอามาใส่เอามาใส่มองนี่
มาเออ อยากมี อยากมี
ไม่เคยเล่นเหรอ
เคย
ก็
เอาจริงๆพี่เคย
เออเคยผมผมผมก็เคยอยากมีเอามาใส่
เอออยากมี
I bet
นี่ดาวเรืองเหรอ
โอ้อันนี้
someone's up there laughing.
อันนี้ผักเปล่าผักหรือดอกไม้
เหมือนคล้ายๆต้นดาวเรือง
If anyone is even
หรือว่าผัก ผมว่าดาวเรืองนะ
up there at all.
ผักอันนี้ไอ้อะไรนะ ซัส ที่เขาจิ้มกับปลาดิบดิบ
And I want
อะไรนะ
ผักอะไรอ่ะ
a life where I'm
วาซาบิ
วาวาวาซาบิ
happy,
ใช่เหรอ ว่าไปเรื่อย
nothing too crazy,
การวาซาบิมันก็ มันจะขึ้นเหมือนวาซาบิเลย
just a little less
การเนี้ย
ว่าไปเรื่อย
anxiety. And all of the grown-ups, yeah, they tried to warn me, but I don't think anyone saw this.
โรงเรียนเหรอ
Coming. Everyone's fighting to be, just to be. Can't you see? But nobody hears till you bleed, till you bleed, till you're screaming. One day we'll read about us, and I pray that the fight is enough. I bet someone's up there crying. If anyone is even up there at all. And I want my kid to grow up happy. I don't know if that's crazy. We're gonna try. And all of the kids,
น้ำใส
yeah, they're trying to tell us that maybe we all should be trying
เรียกเรียกปลาอะไรนะ
to listen.
ปลาผู้ชาย
ปลา
ปลา
ปลาทอง
ปลาผู้ชาย
ปลาผู้ชายยังไง
ปลาปลาครับ
Everyone's fighting to be,
อ๋อปลาครับ แมน มากเลยอ่ะปลาปลาครับ
just to be. Can't you see
ปลา มีแต่ปลาตัวผู้ด้วยนี่
that nobody hears till you bleed, till you bleed, till you're screaming.
ปลาครับ
And one day we'll read about us, and I pray that the fight is enough.
อีเดนคาเฟ่
I hope if anyone is listening, that you're gonna hear this
อาไปไหนอ่ะ
and see yourself.
อาไปไหนอ่ะ
ลักเข้าห้องน้ำ
อ้าว เออยังไม่เข้าห้องน้ำนี่หว่า
คลิปนี้ตรงนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปเจอที่ม่อนแจ่ม
นี่